เฮ้ยโยลุงเคน
ฮัลโหลลุงเคนอีกแล้ว
ลุงเบส
นี่มุกใช่ไหม
ทำไมเวลาพูดลุงชอบลุงเคนโอเคสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sky Factory นะครับผม มา ลุงเบสจะแก้มือไหม
Unstable in ก่อนต่อ <laughs> จะรอดไม่รอด part นี้ดูกัน ต้องได้ละ
โอเค
หายใจเข้าลึกๆ <laughs> จะรอดไม่รอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้ โอเค เอานะ สามสองจึ๊บ
เรา พี่ดูได้ใช่ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวลุง ลุงสู้สู้ลุงสู้ตายลุงไปลายสู้ตายสู้สู้
เย้ได้แล้ว
ได้อะไร มาลุง
Extreme Infusion Stone นี่
เจ
โอ้ยรอด
โด
รอดเว้ยรอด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 
ในที่สุด อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดทำไม ตกใจ Extreme Infusion Stone นี่มันอันสุดท้ายแล้วป่ะ
ไม่แน่ใจอะหรือว่ามันคราฟได้ต่อ
หรือว่ายัง เริ่มอันสุดท้ายแล้วนี่
เย็ดเค
Extreme อันสุดท้ายละ เยสเรียบร้อยแล้วลุงอันสุดท้ายละ
โอเคได้เวลาทำ seed มันมีให้ทำ seed อะไรบ้างอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าว
น่าจะมีเพชรแล้วป่ะ
เดี๋ยวพี่มันมี Master Infusion Stone ต่ออ้าว
Master Infusion Stone นั่นมันนี่ไม่ใช่เหรอมันทำได้ทุกชั้นนี่ทุกแบบนี่ ใช่ป่ะล่ะแป๊บนึงนะ
ว้าว
คือมันทำได้ทุกระดับนี่
อืมไม่จำเป็นไม่เอา
แต่ว่ามันแต่ว่าไอตัว Master Infusion น่ะมันคือลุงต้องทำ คือลุงทำมาจาก Extreme นั่นแหละลุง
อืม
ก็เดี๋ยวพอ Extreme ใกล้หมดลุงค่อยค้าเป็น Master Infusion เพราะว่ามัน มันมันไม่มีวันหมดไง
อ๋อ เอแป๊บนะ มันมี Emerald Seed ควรใช้เอ้ยแต่ผมทำ Diamond Seed ดีไหมอะ Diamond Seed ดีกว่า ดูละ
เอามาเหอะ Diamond Seed เนี่ยดีหมด Wither Seed นี่ก็ดี
โอเค
Platinum Cobalt โอ้ Cobalt Cobalt ก็ดีเหมือนกันนะ Enderium ก็ดี Terra Stone Terra Steel ถ้าเราทำได้ก็ดี Mycelium นี่ก็โหดมาก
<laughs> โอเค เห็นพี่บอกว่าจะไปทำอะไรนะ แพลตฟอร์มใน Nether ให้ม็อบเกิด
ใช่ จะดูว่าม็อบใน Nether มัน drop อะไรให้เราได้บ้าง
มันจะมีตัวอะไรมั่ง
ใช่
ต้องเจอไอตัวงำๆแน่นอนเลยอะตัวในตำนานเลย
เฮ้ย เราบินได้
คอมเพส อ๋อพอพอพอ
โอ้ย พี่ทำ slab มาเยอะมากเลยลุง
เอาทำมาแล้วเหรอกำไม่ทัน
อ่า ก็ก็ทำเพิ่มก็ได้ทำเพิ่มก็ได้ เพราะพี่ทำมาแค่เก้าเอง
โอเค
น่าจะไม่พอหรอ อ่า เราเอา grinder ของตรงนี้ไปใช้ไหนๆก็ grinder ตรงเนี้ย
อ๋อโอเค เอา chunk loader ไปด้วยดีกว่าเผื่อใช้ได้ใช้แน่
เอาออก chunk loader นี่ของเองวะ
ฮะอะไรนะ
chunk loader น่าจะเป็นของเองนะ
ใช่ของผม
ถ้าเป็นของเองพี่จะหยิบไม่ได้
ฮะ โอ้โห แบบนี้ก็มีด้วย อุ้ยอุ้ย
เออทำ diamond chest ให้หน่อยสิ
โอเค
ว้าว generic บีไม่ไอดอลพี่
ฮะ ฮะ อ๋อ <laughs> ก็นึกว่าอะไรตกใจ
ไอดอลพี่ อู้อย่าเบิดมึงสายไฟยังไม่เอาออกชิบหายเปิดจนได้โอเคแล้วเราทุบตรงนี้ทิ้งเลย
ตูม วิ่งนั่นแหละ Diamond Chest มีอะไร
เดี๋ยวค่อยมาทุบดีกว่ามั้ย
เอ้พี่ผม คือ เอ็ม อี System มันส่งไอเทมผ่าน Dimension ได้เปล่า
ไม่แน่ใจผมไม่เคยทำเหมือนกัน
ไม่น่าได้ <laughs> หรือเปล่า ไม่รู้ มันต้องลองละ
อืม
โอเค เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวใช้ vein miner ทุบออก เพราะว่าก็ไม่มีความจำเป็นอะไรละ
โอเค
อืม
พร้อมยังลุง
พร้อมแล้ว เดี๋ยวเอาท็อตไปด้วย เพิ่มเติม
ทอชพี่ว่าพี่ต้องใส่ชุดเกราะว่ะไอ้เหี้ยไอ้นี่กูแตกไปแล้วมีชุดเกราะส่วนหัวดีๆไหม
ไม่ก็ต้องคราฟเองแล้ว
แว่นกูแตกไปแล้วเนี่ยนี่ไงกูใช้ steel ingot ไม่ได้
ไอ้ dark steel มีเยอะเลยอะใช้อันนั้นเถอะ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อยจำเป็นจะใช้เฮ้ยพี่ what the เกิดอะไรขึ้นโบทาเนีย
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
มัน
What เฮ้ย
เอิ่มเอิ่ม
เฮ้ย
งง
สงสัยหมดอายุไขมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
what แบบนี้ก็มีด้วย
What สงสัยหมดอายุไขแต่พี่สงสัยว่ามีเหล็กไหม
อืม แบบอะ
โยนโยนเหล็กลงในนี้หน่อยสิ
iron
โยนเหล็กลงในหม้อบนทันยานะ
ทั้งหมดเลยอ่ะ อ่ะผมปิ้ว
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงมันเกิดอะไรขึ้นลุงมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
นะ ได้ mana steel
What มันใช้ได้จริงอ่ะมันใช้ได้จริงอ่ะมันใช้ได้จริงอ่ะ
อะ
What What กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเอาเหล็ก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 ไม่ใช่นะลุง
งง <laughs> ยืน stun อยู่
ไม่เชื่อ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 รูหูตัวเองหลบลุงหลบหลบ
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
What
อ๋อผมเอาไปครับไอ้เมื่อกี้ผมโยนไปหกสิบสี่ stack เลย มันมันมันได้ออกมาเก้าอันอะ
What What
งง <laughs> งงเกิดอะไรขึ้น งง
What ช็อกช็อกไอสัตว์กูทำตั้งนานไม่เห็นได้กูกูจะล้มเลิกความคิดที่จะทำมดนี้ไปแล้วเนี่ยแล้วมันได้ใช่ไหมลุงโอ้ลุงนี่สร้างความหวังให้กับพี่
งง <laughs> แบบงงๆคืออะไร mana steel
เตรียมธนู
ผมว่าก็มีอยู่นะ อ้าว ไม่มี อ๋อ หรือว่าพี่เก็บไปหมดละ อ๋อ นี่ไง
โอเคลุง
ธนู
พร้อมหรือยัง
เอาธนูไปด้วยดีกว่าโบ
เราควรจะมีแบบปืนล้ำหน้าล้ำหน้าหน่อยไหม
<laughs> ฝึกธนูดีกว่า <laughs> ไม่แก่ว่ะ
มีดูกันซึ่งเราไม่มีแม็กมาครีมว่ะ เอาเถอะ ไปยังลุง
โอเคชาร์จของเรียบร้อยเอา staff travel ไปสักสองอันดีกว่า ไม่น่าพอหรือเปล่า
enchant ของด้วยเหรอลุง enchant ตรงไหน
ฮะ
enchant ของตรงไหนลุง
นู่นนะนู่นนะ
อ๋อโอเคต้นนู้น ใช่ละพี่ปะวะไม่ใช่นี่
ไม่ใช่มันไม่ใช่หนึ่งจุดแปดอะ
เอา โอเคปะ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  ต้องมีการรีบบินก่อนไม่ลุงพอเข้ามาแล้ว
ไม่นะไม่ต้องไม่ต้องหรือเปล่าโอ้โห
โอ้โห
นี่คือสิ่งที่นั่นแหละ โอเคพี่ผมว่าต้องใช้
วัว
vein miner ทุบแถวนี้ออก นั่นแหละหมาไฟ <laughs> แมงมุมก็มี
โอ้ ไม่ไม่เป็นไรกูฟันทีเดียวมันตายเว้ย แมงมุมหัวขวดร่วงหมดแล้ว ถ้าพี่ฟันพิกแมนสักตัวเป็นอะไรไหม
ว้าว
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหโอ้โห
เปิดสงครามแล้วป่ะ สงคราม This mean war
เฮ้ย ทำไม เอ ไอ มันโหดมากเลยอะพี่
โอ้โห โอ้โหมันร่วงหมดแล้ว
โอ้โหมันกระโดดได้ด้วยประเด็นจำได้ว่า หนึ่งจุดแปด ไม่มีอย่างนี้นะ
มันมาลุงมันมาลุงระวังลุง
เอาชิบ โอ้โอ้โอ้
โอ้โหมันหลบตรงนี้มามาพี่ช่วย โอ้มัน drop ทองเลยว่ะมันไม่ได้ drop มันไม่ได้ drop nugget เฮ้ยมันมี shard ให้ด้วยเว้ย
ฮะฮะฮะ
เฮ้ยมันมี shard ให้ด้วย shard น่าใช้ทำอะไรกับไอ้นี่สักอย่าง โอเคไม่ได้ดีนะลุงว้าวแก๊ส
ว้าว
มึงเจอกู ไม่ไม่ทันละ
เฮ้ยไม่ใช่มันทำลายเฮ้ย
มา อยู่อยู่อยู่เฮ้ย เขาได้บอกว่า
ได้พี่ได้พี่ได้ได้
โอเคโอเคโอเค อ่าเอาไงดีลุงเวนไมเนอร์
vein miner อะ โอเคเดี๋ยวผมเปิดแบบ สามสองหนึ่งตุบ โล่งเลยทีเดียว แล้วก็ผมจะเปลี่ยนเอ้ยผมลืมเอา Diamond Ward มา กำผมกลับไปแป๊บ
อ๋อ กูก็ลืมเอาไฟมา ลืมไม่นี่เว้ยลืมเอาไฟฟ้ามา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหพี่ระวังออกมาตัด
เอาละทีนี้ โอ้โห มันฟันแกนี่หว่า
โอ้ย
โอเค
pigman เวน
พี่ควรจะทำพี่จะเอาอะไรไปเป็นไฟฟ้าในนั้นดีวะ
อืม coal generator ไม่รู้ช่วยได้เปล่านะ
เออได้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 
อ่าเฮดเก็บมาเลย
เอาเฮ้ย โคมันหมดมาดิ Charcoal ต่างหากที่หมด โอเองอยู่
หนึ่งสองอันก็พอแล้ว
ค้ามาแล้วเหรอลุง
ข้ามมาแล้วอะ
charcoal เจเลเอ้ย coal generator ปะ
อือไอ้ diamond
ใช่ไหม
diamond wand อะ
อ๋อเหรอ โอเค งั้นพี่ดึง coal generator จากด้านล่างมาใช้ก่อนก็ได้
โอเค ผมไปต่อแพลตฟอร์มรอแล้วกัน
ครับผม ลุงวุ่นวายมาก
นิดเดียวก็น่าจะได้มั้ง อุ้ย เอ้ย
อื้อหือมันเป็นปัญหาคุ้มมากเลย
โอเค ข้างบนม็อบเกิดได้ มันเกิดได้หมดนั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องอันนี้หรอก
หัวกลับมาใส่นี่อ๋อฉาดก็อยู่นี่นี่หว่า ว่าบิดเจ็ตเนาะอ๋อ ไม่ได้ใช้ทำตัวนี้ มีหน้า
มันใช้ทำอะไรไม่ได้เลย ผมเก็บมาแล้ว
พี่ว่ามันอาจจะต้องคราฟวิธีพิเศษเลย
อืม โอเค
เอ่อ พี่ลืมว่าพี่จะเอาอะไร มานี้
อ้าว
ได้ละหนึ่ง สองอัน ทีนี้ระบบไฟฟ้ามีปัญหาไหม
เดิมเดิม
เช็คนะ
อ้าว
น่าจะยังไม่มีปัญหาอะไร ถอนมาสองอัน ก็ charcoal ไป charcoal ไม่มีไว้ต้องโคใช่ไหม
ว่าแต่จะทำตรงไหนเดียออกห่างจาก portal นิดนึงหรือว่าอะไรยังไงฮะ ไอแพลตฟอร์มที่จะให้ม็อบมันเกิดอะ
ก็ออกห่างจาก portal นิดนึงก็ดีนะ ตัว chest มีใครทำเป็น iron chest ไปยังวะ
โอเค ไปทุบอันเก่าออกแป๊บ
T
โอ้โห ผมเกลียดแมงมุมไอตัวใหญ่ๆได้มากเลยอะเปิด hover mode แป๊บ
iron ปึ๊บ gold ปึ๊บ diamond
ว้าว โอ้โห
โอเค ได้ diamond chest ละ
โอเค ไหนๆก็ไหนๆผมบินดูรอบๆแบบมีอะไรเปล่า ไม่มีอะไรเลย มีแต่ไอทอนสีเหลืองๆอะ
แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มต่ำลงมาครึ่งหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ครึ่งหนึ่งอะ
โอเค ลุงจะทำตรงไหนบอกพี่ดิ
อุ้ย เอ่อ เดี๋ยวผมเอาแพลตฟอร์มเก่าๆนี้ออกก่อน
อ๋อ โอเค ตรงนู้นใช่ไหมเนี่ย
ไอพี่ ลาก่อย พื้นที่ที่เคยเจอเสียงดังๆ
เดี๋ยวเปิดเวนไมเนอร์กัน
อุ้ยสะดุ้ง
แหว แหว เจี๊ยบ โอ้โหมึงใจเย็น Everybody chill ใจเย็นเย็น ใช่ ไอ้ปีกแบบนี้ไม่ใช้งานไม่ได้บินขึ้น What
ฮะฮะฮะ
ทำไมมึงถึงยังเกิด กูรู้แล้วทำไมมันยังเกิด
ข้างบน portal อะ
ใช่ข้างบน portal ครับ เอาอันนี้วาง เรียบร้อยทีนี้มันเกิดไปละ
อาร์ไอ
เอา obsidian อันนี้ออกด้วย
พีบ๊ายบาย เย่
พี่ว่าเราต้องติด portal ใหม่ว่ะ
อ้าว เฮ้ย
จะ
ทำไมอยู่ที่
จะกับ flint and steel
บก
โอ้ยเหี้ย
โอ้พี่ ที่ขุดผมพังไปแล้ว <laughs> พี่ช่วยขุดบล็อกตรงนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ อ้าว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปแป๊บหนึ่ง
บล็อกเส้นไปเลย ไม่เป็นไรเอ้ยผมใช้มือเปล่าทุบก็ได้นี่
ฟิน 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 ฟินมันเขียนไงวะ อ๋อนี่ไง flint steel หนึ่งอันโอเค
โอ้ย รำคาญ pigman ชอบเดินขวาง
เอาแก๊กที่ไปใช้ก่อนนะ
ผมว่าไม่ต้องละ <laughs> ไม่ได้จบละ เอ่อต้องเอาอี นี่ออกไป เอ้ย ไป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 
จุดได้ จุดใหม่ได้ไหมเนี่ยหรือต้องทุบให้มันแตกวะ
ต้องเอาให้มันแตกก่อนดีกว่า pickaxe ผมพังไปแล้วพี่ใช้ vein miner เลยดีกว่า
จะวางใหม่หรือ
วางใหม่เลยอะ
ยี่สิบแปดอันโอเค
อ้าว
อย่างนี้ไหม ในระหว่างนี้ลุงเอาอันนี้ไปใช้ก่อนแล้วกัน
อืม
ลุง
โอเค thank you อะทำไมของพี่มีอะไรมี reinforce ทำไมของผมมันพังไปแล้วอะ <laughs> จบละ
มันใช้ทำอะไรวะเรนฟอน
อืมน่าจะเป็น
จิบหายลุงขุดอันนี้พี่ก่อนลุงขุดอันนี้ ขุดบนเนี่ยเขาเอตัวสลับบน
ฮ่าฮะ
มันขวางทางพี่อยู่ ขุด
ไปทางไหนดีวะ
สลับด้านบนขุดให้หมดเลย
อ๋อโอเค
ขอบคุณ โอเคนี่คือ เท่าของเราอันใหม่ โอเค
อ่าแล้วแพลตฟอร์ม
นี่เราไปทำแพลตฟอร์มนะตรงไหน
นั่นสิ โอ้โหแมงมุมไม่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 ไปไปลงไปลงไป เนี่ยความน่ากลัวของเนเธอร์แม่งมีแมงมุมยักษ์ด้วย
อ้าวโอเคงั้นพี่ต่อตรงนี้เลยแล้วกันนะ
ตรงไหนอะ
งั้นพี่เลือก นี่แหละ
โอเค
ให้มันยื่นออกมาหน่อย แล้วเดี๋ยวทำแพลตฟอร์มกันตรงนี้ ได้ไหม ไม่ต้องให้มันยื่นเยอะขนาดนั้นสี่คูณสักสี่มั้ง
สลับหมด แต่คือถ้าจะให้จะไอจะให้แก๊สมันเกิดด้วยเปล่าอะ จะได้ทำอะไรนะเป็นห้าคูณห้าไปเลยอะสูงห้าอะไรเงี้ย
เออไอเดียดี
เอาต่อไม่ได้
ไงวะ เป็นสัก คูณหก เลยก็ได้หรือ
เผื่อมีตัวอะไรไม่รู้เกิด
มีโตนใช่ไหมเนี่ยพี่รู้สึกที่ขาดแบบ ว้าย
วัด ต้องมานั่งขุดอีก โอ้ย
ไอ้ตรงขอบไม่ต้องขุดตรงขอบไม่ต้องขุดขุดได้ตรงนั้นเออ
อ๋อตรงขอบไม่ต้องขุดอ่ะโอเค
วางที่ตรงนี้ ไอ้มันออกทางไหนวะ อืม ชิบหาย กูก็เสือกไม่มี pickaxe เอาไอ้มันออกอันนี้ หันแม่งด้านนี้ ด้านนี้ไรเดอร์ด้านนี้ กล่องต้องอยู่ตรงนี้ โอเคแล้วก็ นี่เดี๋ยวค่อยใช้งาน
อืม ต่อไปนี้นิดดีกว่า
ไม่ใช่ cobblestone แล้วเหรอ
อ่าเป็น cobblestone นะ
หนึ่งสองสามสี่
จุบ จุบ อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย สูง
สี่บล็อกเองลุง
สอง อืมประมาณนี้ก็น่าจะเกิดกันได้แล้วมั้ง โอเคเกิดได้
อีกสัก โอเค
เรียบร้อย
ทีนี้ก็วางปิดได้นะ
เอ้ย hover หมด <laughs> ใช้ hover เถอะ
โอเค
เรียบร้อย เออ
เราต้องถอยออกมานิดหนึ่งใช่ไหม มันถึงจะเกิดได้ดูได้ไงวะลุง ระยะนี้พอไหม ที่มอนจะเกิด
ผมว่าเกิดได้อยู่แล้วเพราะว่าคือใน Nether มันไม่ค่อยมีแพลตฟอร์มเกิดไงแล้วก็ ไอตัว engine ของ หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย ยังไงดี
อืม
อธิบายไม่ถูก เอาเป็นว่าถ้ามันมีแพลตฟอร์มมันก็จะเกิดได้แหละ
เอาเถอะงั้นก็ลอง อ่ะ เออเออเออ
อยากได้ dark
โอเค
ghast อะ
ไฟมาไหมเนี่ย โอเค ผลิตไฟแล้ว ค่อยเพิ่ม
อ้าว
เราถอยกันได้ไหม <laughs> ถอยไม่มีโอกาสเกิด
ช้างโรดเดอร์ด้วย
เวลาเราต้องการ เราก็ต้อง มา เอ เอฟ เค แถวนี้ใช่ไหมเนี่ย
อยากรู้ว่ามันจะมีฟาร์มอะไรอีกในเนเธอร์ครับอยากโคตรอยากรู้เลย
เราควรจะติดเป็นกระจก
อืม
รู้สึกได้ มันไอ้เชี่ยเสือเกิดด้านบน
ฮะ
วาด
วัด
ตายตาย
เฮ้ยขอโทษนะ
อุ้ยเยี่ยฟันที่ครึ่งหลอด บ้าเอ้ย ไม่ไหวว่ะต้องใช้นี่แหละ อ้าวเฮ้ยทิพย์
อ้าว
ขอโทษที
เฮ้ย
ไม่ตั้งใจ
ผมไม่มีสแลบตอนนี้
แม่งเสือกโอ้โห creeper
มี creeper สีแดงใช่ไหมว่าแล้ว แน่นอนเลย
ใช่ แต่ว่ามันจะติดอยู่ตรงมุมมาลุงอุ้ยไอ้เหี้ยอ๋อวะตกใจ ลุงลอง หรือลุงลองดูว่าแผ่นดิน
นั่นไง <laughs> ตูม
เชีย
แล้วรู้สึกน่าจะระเบิดเร็วด้วย
เร็วมาก ไอ้ creeper บ้า ต้องเปลี่ยนข้างบนนี่เป็น slab
ไม่มี crafting table
ใช้งานได้ เออว่ะ กูไม่เอามาแล้ว slab กูก็ตอนนี้ก็หมดแล้ว เช็ดเต็มไปเอากัน
พี่แวะไปเอากระจกด้วยก็ได้นะเนี่ย
เออ ลองดูถ้าเหลือกระจก
โอเค ผมไปโซนเล่นแป๊บเดี๋ยวมา เฮ้ยไม่ดีกว่า
พิกแมนมารอต้อนรับ ไม่ อีกตัวอยู่ไหนเนี่ย อีกตัวเดียวโอเค glass เป็น dark glass ใช่ไหม
เอากระจกธรรมดาดีกว่าเพราะว่าคือในเนเธอร์ม็อบพวกนี้มันเกิดได้อยู่แล้ว
โอเคพี่เอาปกตินะ
ไปเก็บเมฆเล่นแบบ
มับ
จึบนี่ยืนบนเมฆได้ โอ้โห
อ่าพี่ไม่มี pickaxe แล้วพี่ก็ลืม slab มา
กำ
ฉลาดละกู ลืม pickaxe แล้วก็ลืม slab
เฮ้ย
โอเค มี diamond pick อยู่
ได้ยินเสียงวิบข้างในนี้ด้วย
รอ
อ้าว ตายไปแล้ว
แบบแบบ
เอ้ย ยังไม่ตายนี่หว่า
อ้าว กูแต่กูควรทำแบบ เออไม่ไง
อืม
สอง stack พอไหม
สองสแต็กพอนะพี่
โอเคแป๊บหนึ่ง กลับเข้ามาแล้ว
ว้าว รู้สึกได้ถึงความแหลก
โอ้โห เพื่อนเยอะจังลุง
ตายช่วยด้วย อยากได้ชุดโพสี่ไอชุดโพสี่ผมรอด
กูติดไฟ ไอ้เหี้ย
ไม่มีน้ำ <laughs> โอ้โห ดูเสียงวิบนั่นสิ
วิม ไอ้ตัวที่มันลอยลอย
พูดแสงเว้ย พูดแสง ตาย เอาทอดออกแบบ อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> เห็นล่วงเว้ย หวังว่ามันคงไม่เกิดบนช้างโหลดเดอร์นะ
เกิดบนชาร์จโลกเออนี่มันก็จะเกินไปหน่อยมั้ง
โอเค เรียบร้อย ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นกระจก สักนิดหน่อยก็ได้นะ
สวัสดีวิม กูตีได้อะไรมาด้วย Obsidian Magic มากระจกอยู่กับพี่ พี่ใส่ตรงนี้เลยเนาะ
โอเค ใส่เลยอะ แล้วก็รอดูว่าจะมีตัวอะไรเกิดขึ้น อยากได้ Wither อะผมอยากรู้มันเอายังไงแค่นั้นแหละ อ้าวทำไมมีความไม่เท่ากัน
เงียบเลยเว้ย แบบ
แล้วก็รอ <coughs> ยืนแถวนี้ผมว่าก็น่าจะเกิดละ
เงียบวะ
อ่ะนั่นไงพี่ มาละมาละ
โอ้ spider ตายไหมตาย
แมงมุม ตาย
ตาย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 ค่อยๆทยอยตาย ตัว creeper อันนั้นมันอยู่ลึกอ่ะมันก็เลยไม่ตาย เราทำแอนไหม
พัดลมอ่ะ
เออใช่ ผม
อืม น่าคิด โอเค
แฟนใน open box โอ้โหมันกว่าจะเดินเข้ามา ไม่เดินเข้ามาด้วย
<laughs>
จะได้ของเยอะว่าลุงได้ของเยอะ ได้ซันเฟอร์ด้วยลุง
ว้าว
ดีมากดีมาก จริงเราได้ทับไกลอีกหน่อย
<laughs>
เกิดไม่ค่อยเยอะ สงสัยว่าถ้าเอาดินนั่นมาใช้มันจะมันจะเกิดเยอะป่ะลุง
นั่นสิผม เอ้ย ไม่เคยลองนะ
ว่าเดี๋ยวทดลองกันไหม
อืม
โอเคแต่ในระหว่างนี้เราต้องปิดคลิปแล้วครับ
โอเค
ครับผมถือว่าภารกิจสำเร็จแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะตุ้ม
บ๊ายบาย
บาย